โอเคครับ นี่แว่นนะครับผม ไม่มีรอยนะ โอเคครับ อันเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะอันเดียว
โอเคครับผมครับ
เดี๋ยวเรามีใบเสร็จรอแป๊บนึง
ครับผม ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ จะมาพูดสั้นๆ <laughs> เฉยๆนะครับผมก็รู้สึกว่าลูกค้าเขา มั่นใจแอปเรามากนะครับ มากจริงๆนะครับ ก็คือเขาโอนเงิน 4,000 ค่าสินค้าให้เราโดยตรงนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะเห็นแก่เงินนะครับ 4,000 แล้วก็บิดลูกค้าไม่ไปนะครับ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆสร้างมาตรฐานหน่อยนะครับว่าเขาเชื่อใจแอปเราขนาดนี้แล้วครับ ก็อย่าไปบิดเลยนะครับนะแต่ว่าก็ตามได้แหละครับ แต่ว่ามันจะทำให้ลูกค้าเสียความรู้สึกนะครับเขาโอนมาให้ผมจริงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คือมันจะเป็นของค่าแว่น ท็อปเจริญนะครับผมโอ้ถือว่าค่อนข้างแพงนะ <laughs> ผมดูแล้วนะ แว่น1อัน แล้วก็ อะไรต่างๆไม่รู้อะ รวมกันเกือบ 4,000 อะ 4,000 4,000 กว่าๆเกือบ 4,500 ครับ โอนปุ๊บก็ชำระปั๊บเลย <laughs> โอ้โห คือผมก็ไม่สายตาก็ไม่ได้สั้นอะไรใช่ไหมผมก็ไม่รู้นะครับว่าราคาแว่นมันแพงอะไรขนาดนั้น เนี่ยครับราคาแว่น <laughs> แพงมาก โอเคครับผมก็มีเรื่องคุยแค่นั้นแหละ ก็คือแค่มาอวยเฉยๆว่าถ้าเราทำดีลูกค้าก็จะเชื่อใจในการโอนเข้ามานะครับ แค่นั้นแหละ